1 2 3สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอากูทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่าในช่องสปช.สื่อสังคมออนไลน์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการยำเมี่ยงนะครับ ซึ่งเป็นเมี่ยงพม่านะครับ ในสไตล์อากูนะครับ เมี่ยงพม่านะครับ ในประเทศพม่านะครับ จะขึ้นชื่อเป็นอย่างมากเลยนะครับ หรือเราจะเรียกอีกชื่อว่าละเฟเต้านะครับละเฟเต้าเดี๋ยวมาชมนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะมาแนะนำวัตถุดิบในการทำก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก็มาชมกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาล้างผักกันนะครับ
ก่อนที่เราจะทำอาหารทุกอย่างนะครับ เราต้องล้างผักให้สะอาดนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างผักก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะไปทำยำเมี่ยงนะครับ หลังจากที่ผมล้างผักเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนำผักที่ผมล้างเมื่อสักครู่นะครับ ไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆนะครับ ก่อนที่จะทำนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวัตถุดิบก่อนนะครับ ว่ายำเมี่ยงนะครับ จะประกอบด้วยอะไรนะครับ เดี๋ยวมาชมพร้อมกันเลยครับ ส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้ในการยำเมี่ยงนะครับ ก็จะมีนะครับ มีถั่วนะครับ มีมะเขือเทศนะครับ แล้วก็มี แตงกวานะครับ แล้วก็จะมี พริกขี้หนูนะครับ แล้วก็ผักกาดขาวนะครับ มีกระเทียมนะครับ ในส่วนของส่วนประกอบนะครับ ก็จะมีเกลือกับชูรสนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราลงมือทำกันเลยนะครับ ที่จะขาดไม่ได้นะครับเพื่อความสะอาดและปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวต้องใส่ถุงมือก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาหั่นมะเขือเทศกันก่อนนะครับ มะเขือเทศนะครับ เราต้องหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ นะครับ ถ้าชิ้นใหญ่นะครับ ก็รสชาติจะไม่อร่อยนะครับครับหั่นเล็กๆเล็กๆนะครับ ส่วนแตงกวานะครับ เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ เหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาหั่นพริกนะครับพริกขี้หนูนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ นะครับ ถ้าเราหั่นชิ้นใหญ่นะครับ เดี๋ยวมันจะเผ็ดแล้วก็ไม่มีรสชาตินะครับ ตอนนี้นะครับ ผมเตรียมวัตถุดิบไว้พร้อมหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือยำพร้อมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่ถั่วลงไปนะครับ ตามด้วยเมี่ยงนะครับ เมี่ยงก็จะอยู่ในถุงเดียวกับถั่วนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ต่อไปนะครับเราก็เอาผักใส่ลงไปนะครับ แล้วเราก็ ใส่เกลือนะครับ ลงไปประมาณ 1 ช้อนนะครับ ตามด้วยชูรสนะครับ ชูรสอีก 1 ช้อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาคลุกให้เข้ากันนะครับ คลุกให้เข้ากันนะครับท่านผู้ชม นะครับ ไม่งั้นรสชาติจะไม่อร่อยนะครับ อันนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นยำเมี่ยงในสไตล์อากูนะครับ รับรองอร่อยแน่นอนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าเสร็จจากนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ รับรองถูกปากถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนนะครับ หลังจากที่เราคลุกเข้ากันแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาจัดใส่จานนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชิมกันนะครับ ในส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมที่จะขาดไม่ได้นะครับ เราจะต้องเอากระเทียมนะครับโรยข้างหน้านะครับ แล้วก็ พริกขี้หนูนะครับที่เรายังไม่ได้ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ รูปลักษณ์หน้าตาของยำเมี่ยงของอากูก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าพร้อมแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเด็กๆลองชิมกันเลย อร่อยไหมคะ อร่อย สำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ชื่นชมและชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ